ไรอัน เกาพี่ไม่เป็นแต่ตอนนี้ตะคริวจะกินพี่แล้ว มีคนขอเพลงมาและก็คิดว่าไม่ร้องก็ไม่ได้เพลงของศรเพชรเพลงอะไรนะ โชคดีครับแฟน
โชคดีครับแฟน
ใช่ โอ้ กระโถนไหม
คือกลืนแล้วครับ
อ๋อเกินกระโถน
ครับ โชคดีครับแฟน
ครับผม
โชคดี ครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ กันใหม่ ขอให้โชคดี ผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชายโชคดี ทุกค
ต่อเลยต่อเลย
น bye bye ครับแฟนๆผมนี้ ขอให้โชคดีเถิดนะครับหน้ามน หากบุญช่วยพา คราวหน้าผมมาอีกคน หวังว่าแฟนแฟนทุกคน คงจะไม่รีบด่วนลืม ขอบคุณครับ
สมบูรณ์แบบ คราวหน้ารับรองว่า
เต็มเพลงเต็มเพลงแกะเวทีละท่อน
จบเพลง <laughs> ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ คราวหน้าก็ใหม่ท่อน ก่อนจะไปเพลงต่อไปนะ